จากสถานการณ์ โควิด -19 นะคะในระลอกที่ 3 ที่ยังมีความรุนแรงแล้วก็ยังสร้างความเป็นห่วงให้กับสังคมนะคะทำให้กระทรวงศึกษาได้มีมาตรการในการที่จะเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ออกไปเป็นวันที่การเปิดภาคเรียนที่ 17 พฤษภาคมนะคะจึงเปิดเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไปเป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ในส่วนนี้นั้นกระทรวงก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะถึง ผู้เรียนนะคะแล้วก็ได้มีการจัด ความเตรียมพร้อมนะคะให้กับผู้เรียนตลอดจนคุณครูในช่วงเวลา ก่อนเปิดภาคเรียนเป็น2ระยะด้วยกันค่ะ ในระยะแรกนี้ก็ในระยะที่ 1 ก็เป็นช่วงเวลาวันที่ 17 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน 11 วันนะคะ 11 วัน ซึ่ง เป็นช่วงเวลาที่มีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆแต่ก็มีความหมายที่ทางกระทรวงเองนะคะผู้บริหารกระทรวงท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านผู้บริหารเนี่ยได้มีความเป็นห่วงเป็นใยจึงได้ใช้เวลา 11 วันตรงนี้นะคะในการที่จะเตรียมความพร้อมให้กับคุณครูผู้เรียนนะคะ ในช่วงเวลาที่ อาจจะเป็นช่วงของความกังวลตกกังวลภายใต้ความปลอดภัยของผู้เรียนนะคะในรูปแบบของการเรียนเป็น2แบบค่ะแบบแรกก็คือการเรียนแบบ ไม่ใช่เรียกว่าการเรียนค่ะการเตรียมความพร้อมคุณครูแล้วก็นักเรียนเป็น2รูปแบบก็คือแบบแรกก็คือการเตรียมความพร้อมแบบออนไลน์นะคะในออนไลน์ในการเตรียมความพร้อมแบบออนไลน์นี้เนี่ยทางกระทรวงได้จัดเว็บไซต์นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์กลางที่เรียกว่าเว็บไซต์ที่เรียกว่าครูพร้อมนะคะซึ่งเป็นเว็บกลางที่เราได้รวบรวม กิจกรรมแล้วก็เป็นคลังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้เรียนนะคะตลอดจนครูแล้วก็นักเรียนนะคะผู้ปกครองที่จะสามารถที่จะมาใช้เว็บกลางตรงนี้ในการที่จะ เตรียมความพร้อมของตัวเองนะคะหรือผู้เรียนได้ในช่วงเวลา 11 วันนะคะซึ่ง ในการรวมข้อมูลกลางเนี่ยเราก็ได้รับความ ร่วมมือแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันอย่างดีนะคะจากสำนักงานสปท.คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักงาน คณะกรรมการ อาชีวศึกษาสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของกศน. ก็ขอเน้นย้ำว่าการรูปแบบของการเรียนออนไลน์ไม่เรียกว่ารูปแบบของการเรียนเป็นกระบวนการตามความพร้อมเป็นทางเลือกให้กับคุณครูนักเรียนผู้ปกครองได้สามารถที่จะเข้ามาถึงคลังกิจกรรมต่างๆซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทางกระทรวงได้คัดสรรกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์ในส่วนนี้รวมไปถึงในส่วนของภาคเอกชนก็ได้จัดสรรแล้วก็นำ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยมาร่วมอยู่ในเป็นเว็บกลางก็คือเว็บที่เราเรียกว่าครูพร้อมนะคะอย่างไรก็ดีค่ะก็เพื่อที่จะให้ ทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็มีความเข้าใจตรงกันว่าวัตถุประสงค์ของ ครูพร้อมเนี่ยต้องการที่จะเป็นทางเลือกสำหรับการเรียนรู้ตามอัธยาศัยไม่ใช่เป็นการจัดอบรมครูตามที่หลาย ๆ ท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ที่สำคัญก็ขอย้ำว่าการใช้ครูพร้อมไม่ได้เป็นการบังคับ ไม่ได้เป็นการนับชั่วโมงเรียน และไม่มีผลต่อการประเมินครู จึงไม่มีความจำเป็นในการที่จะรายงานให้ทราบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด ๆ ทั้งนั้น ขอให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันในที่นี้นะคะ ส่วนรูปแบบที่2ก็คือ การเรียนออฟไลน์ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งในการเรียนทางออฟไลน์นี้เราก็ได้ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประสานกับทางสบคจังหวัด ในการที่จะออกแบบในเรื่องของทักษะการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะชีวิตก็ดี หรือเป็นกิจกรรมทางเลือกที่สำนักงานสพฐแล้วก็กศน แล้วก็อาชีวะตลอดจนทุกพื้นในหน่วยงานหลักทางการศึกษาของกระทรวงได้ออกแบบขึ้นมา เพื่อที่จะเหมาะในการที่จะจัดกระบวนการการเตรียมพร้อมของครูและนักเรียน ใน การรูปแบบแบบออนไซต์แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยและมาตรการของสคบจังหวัดอย่างเคร่งครัดค่ะ ส่วนในแบบในระยะที่2ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมในช่วงของการเปิดภาคเรียนที่ 1 มิถุนายน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านซึ่งจะมีการเรียนทั้งหมด 5 รูปแบบนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านอมพรนะคะ ตลอดจนท่านเลขาชีวะ แล้วก็4หน่วยงานหลักก็คงจะได้ ให้เพิ่มรายละเอียดนะคะ ให้กับ ทุกท่านได้คงทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอเน้นย้ำว่าในการ เรียนในการจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ทางกระทรวงเราเนี่ยภายใต้สถานการณ์โควิดก็ได้ รวบรวมแล้วก็ทำงานแบบบูรณาการครบทั้ง4หน่วยงานหลักด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นสพฐ สำนักงานการส่งเสริม การศึกษาเอกชนสชนะคะ หรืออาชีวะกศน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนวันนี้ก็ได้มาร่วมโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น แล้วพวกเราทุกคนรวมกันจึงเป็น หน่วยจึงเป็นได้เกิดเว็บไซต์ขึ้นมาที่เรียกว่าครูพร้อมนี่แหละค่ะนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ก็ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่าน รัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านนะคะ ท่านคุณหญิงกัลยา แล้วก็พี่โอ๊คท่านกนกวรรณนะคะ ที่ เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้ดูแลแล้วก็ช่วยกันผลักดันโครงการเหล่านี้เนี่ยร่วมด้วยช่วยกันจนวันนี้เราถึงได้โครงการ แล้วก็ได้มาแถลงข่าวให้กับพี่น้องสื่อมวลชน ตลอดจนประชาชน แล้วก็เพื่อนๆครูทุกท่านได้ทราบกัน